รักนี้ที่มอดไหม้ อี พี ที่สิบหกแววตาหวาดกลัว ค่อยเปลี่ยนได้หรือไม่ นานๆทีได้ใส่อาภรณ์สวยงามเช่นนี้หากรีบถอดออกก็น่าเสียดายหนิงอีพอใจกับผลงานของตัวเอง นางกางแขนออกให้หลี่หยางเห็นว่าชุดที่นางสวมใส่งามเพียงใด แต่ยิ่งนางทำเช่นนั้นชุดของนางยิ่งลู่ไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกาย บวกกับรอยยิ้มมั่นอกมั่นใจบนใบหน้าทำให้หนิงอีดูน่าหลงไหลมากขึ้นหลี่หยางตกอยู่ในภวังค์อีกครั้งอย่างง่ายดาย เมื่อเห็นว่าหลี่หยางไม่ตอบอะไรนาง ได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นหนิงอีจึงหันไปขอความเห็นของมู่เฉินแทน คุณชายไป๋ว่าชุดนี้หนิงอียังพูดไม่จบกลับโดนมือของหลี่หยางรั้งตัวนางไปไว้ด้านหลังเขาเสียก่อน ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้หลี่หยางหันมากล่าวกับนางด้วยสายตาออกคำสั่งอย่างชัดเจน เปลี่ยนก็เปลี่ยนหนิงอีทำหน้าไม่ก่อนจะเดินกลับเรือนไปมู่เฉินที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรู้สึกแปลกใจทำไมหนิงอีถึงได้ยอมทำตามคำสั่งของหลี่หยางอย่างว่าง่ายเช่นนี้ ต่างจากหลี่หยางที่รู้สึกพอใจกับท่าทางว่านอนสอนง่ายนี้ของหนิงอี คุณชายเจ้าดูไม่ได้โกรธแค้นหนิงอีเหมือนที่ร่ำลือเลยนะหลี่หยางขมวดคิ้วแน่นเมื่อได้ยินมู่เฉินเรียกว่าหนิงอีอย่างสนิทสนมเช่นนั้น คุณชายไปก็เช่นกันไม่เห็นดูรังเกียจนางอย่างเช่นที่เขาพูดกันข้าเพียงคิดว่านางเปลี่ยนไปเป็นคนดีไม่น้อย จึงไม่คิดรังเกียจนางเช่นเดิมก็เท่านั้นหรือคุณชายเจ้าว่าอย่างไรเล่ามู่เฉินตอบตามสิ่งที่ตนเห็น บัดนี้ดูเหมือนหนิงอีจะเปลี่ยนไปมากทั้งทำดีกับผู้อื่น ไม่ข่มเหงเหล่านางโลมหรือแม้แต่ลู่เสียนเอง ทั้งยังรู้จักเมตตาผู้ยากไร้และเมื่อเห็นเขาก็ไม่เข้ามายั่ววนเหมือนแต่ก่อน แต่อย่างหลังนี้เขากลับรู้สึกไม่พอใจกับการเปลี่ยนไปของนาง ดึกมากแล้วข้าขอตัวยังไม่ทันให้หลี่หยางตอบคำถามของเขามู่เฉินก็จากไปแล้ว พี่หลี่หยาง ลู่เสียนที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่นาน รู้สึกสงสัยว่าพวกเขาคุยสิ่งใดกันอีกทั้งคุณชายไปก็ไม่ได้มาหานางทุกวันเหมือนแต่ก่อน ลู่เสียนยังไม่ได้ไปพักผ่อนหรอกหรือหลี่หยางที่ไม่ได้สังเกตเห็นว่านางยืนอยู่กลางโถงการแสดงนานเพียงใดจึงเอ่ยถามเช่นนั้นข้ายังไม่เหนื่อยเมื่อครู่ข้าเห็นท่านกับคุณชายไปสนทนากันมีเรื่องใดเกิดขึ้นหรือไม่ อันที่จริงแล้ว นางอยากรู้มากกว่าว่าทำไมคุณชายไปไม่มาหานางเหมือนแต่ก่อน แค่เรื่องทั่วไปไม่มีอะไรมาก หลี่หยางเลี่ยงที่จะตอบคำถามนาง เช่นนั้นหรอกหรือแล้วท่านเล่าช่วงนี้สบายดีหรือไม่ เห็นว่าคุณหนูไว้ใช้งานท่านหนักไม่น้อย ลู่เสียนคิดว่าช่วงนี้นางละเลยหลี่หยางเกินไปควรถามไถ่เขาเสียหน่อยไม่ได้หนักแต่อย่างไรเพียงช่วยสอนตำรานางให้รู้ตัวอักษรบ้างก็เท่านั้น หลี่หยางไม่คิดจะปิดบัง ลู่เสียนกลับสงสัยเหตุใดเขาถึงดูปกป้องหนิงอี ทั้งที่แต่ก่อนเขาไม่อยากอยู่ร่วมชายคาเดียวกับนางด้วยซ้ำเช่นนั้นข้าขอตัวก่อนเจ้าก็พักผ่อนเยอะๆเถอะหลี่หยางไม่ได้อยู่ต่อเพื่อตอบข้อสงสัยใดๆอีกทิ้งให้ลู่เสียนสงสัยถึงการกระทำที่เปลี่ยนไปของเขากับมู่เฉินอยู่อย่างนั้น เวลาผ่านไปไม่นานหนิงอีที่ตั้งอกตั้งใจในการร่ำเรียนอักษรโบราณ บัดนี้นางรู้อักษรมากขึ้นไม่น้อยซ้ำยังอ่านบทกวีที่ไม่ซับซ้อนได้บ้างแล้ว ข้าก้าวหน้าเร็วใช่หรือไม่หนิงอีกล่าวชมตัวเองในทันทีที่อ่านบทกวีให้หลี่หยางฟังจนจบ หลี่หยางได้แต่ขบขันกับความหลงตัวเองนี้ของนาง อาจารย์เช่นนั้นวันนี้ข้าขอพักเร็วหน่อยได้หรือไม่ เมื่อคืนข้านอนไม่ค่อยสนิทขอพักอีกนิดนะหนิงอีไม่พูดเปล่านางรีบไปนั่งลงข้างๆหลี่หยาง และทำทีเป็นนวดแขนให้เขาอย่างออดอ้อนหลี่หยางมองแขนที่นางกำลังเรียกมันว่าการนวด บัดนี้สายตาของเขาที่มองนางไม่ได้มีความรังเกียจหรือเคียดแค้นอีกแล้ว การถูกนางจับเนื้อต้องตัวทุกวันกลับเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาโดยไม่รู้ตัว ด้วยนางไม่ได้สนใจขนบธรรมเนียมชายหญิงนั่นแล เขาก็ไม่คิดจะห้ามนางในเรื่องนี้กลับกันเขากลับพอใจให้เป็นเช่นนี้มากกว่าหนิงอีเองก็ไม่ได้หวาดกลัวหลี่หยางมากเท่าแต่ก่อน นางคิดว่าตอนนี้เขาคงมองนางต่างไปจากเดิมแล้วและเมื่อเวลานั้นมาถึงเขาน่าจะปราณีและปล่อยนางไป มีสิ่งใดที่เจ้าอยากทำนอกจากนอนหรือไม่หลี่หยางส่ายหัวให้กับความชอบในการนอนของนางที่มากกว่าผู้ใดที่เขาเคยเห็นมา มีสิข้าชอบกินมีอีกหลายอย่างเลยที่ข้ายังไม่ได้กิน ข้าอยากมีเวลาใช้ชีวิตนานๆจะได้กินของอร่อยๆที่มีบนโลกนี้ให้ครบทุกอย่างเลยหนิงอีบอกแบบกลายๆว่า นางยังไม่อยากตายในเร็วๆนี้ เผื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะได้นึกถึงคำพูดนี้ของนาง ความชอบของเจ้าช่างเรียบง่ายเสียจริงหลี่หยางคล้ายตำหนิแต่สายตาที่มองนางกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น หากแต่หนิงอีที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตานวดไม่ได้สังเกตเห็น คุณหนูเจ้าค่ะวันนี้ราชสำนักให้คนมาเหมาหอบุปผาอีกแล้วเจ้าค่ะ เจียลี่รายงานสิ่งที่พ่อบ้านเจียงบอกมา เขาบอกหรือไม่ว่าใช้ต้อนรับผู้ใดหนิงอีเกรงจะเป็นรัชทายาทจึงถามขึ้นเผื่อหากเป็นเขาจริงจะได้ระวังตัว ราชทูตสู้หนานเจ้าค่ะ คำพูดสั้นๆของเจียลี่นี้กลับทำให้นางต้องตกใจยิ่งกว่าจะเป็นรัชทายาทเสด็จมาเสียอีก มือที่บีบหนวดให้หลี่หยางอยู่หยุดชะงักในทันทีหลี่หยางที่เห็นสีหน้านั้นของนางก็สงสัยในทันทีเหตุใดนางถึงดูเป็นกังวลเมื่อพูดถึงราชทูตสู้หนาน เจ้าเป็นอะไรกังวลใจว่าจะรับแขกของราชสำนักได้ไม่ดีหรือหลี่หยางถามด้วยความเป็นห่วงหนิงอีไม่ได้ตอบคำถามนั้นของเขานางเอาแต่จ้องมองหลี่หยางด้วยสายตาหวาดกลัวอีกครั้ง ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะนี่ข้าทำดีกับเขามากพอหรือยังหนิงอีรู้สึกหวาดกลัวในใจอย่างมาก ไปเถอะคุณชายเจ้า หนิงอีลุกขึ้นพร้อมดึงแขนของเขาให้ตามนางมา แต่แรงอันน้อยนิดของนางกลับไม่ได้ทำให้เขาขยับเขยื้อนแม้แต่นิด เจ้าจะพาข้าไปไหน หลี่หยางถามอย่างสงสัย ไปเที่ยวเล่นข้างนอกข้าเบื่อการนอนแล้วหนิงอีตอบอย่างใสซื่อหากเขายังไม่หายโกรธแค้นนาง อีกหน่อยนางก็จะได้นอนยาวแล้วจะรีบเร่งนอนไปใหญ่